ค่ะมาพบกับช่องของเราเลยนะคะวันนี้นะคะ ก็อยู่ในมุมในห้องนะคะมาห้องเราเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวกระเป๋าเป้นะคะ กระเป๋าเป้ใบเล็กๆนะ แบบนี้นะคะใบเล็กๆนะคะ แล้วก็เก็บของได้น้อยมากค่ะ นี่นะ จะมี part 1กับ part 2นะคะ part 2ก็จะเป็นอีกใบหนึ่งนะ นี่นะคะเก็บของได้คือตอนนี้มันมีแสงอะวางได้ไหมวางไม่ได้อีกปิดไฟก็มืดตึบเลย โอ้ยมันสะท้อนนะคะ แล้วก็จะมีแบบนี้ด้วยค่ะไอตัวแบบเนี้ยโฟกัสก็ได้อะอย่างไรก็เห็นอะโอ้โหโฟกัสยิ่งไม่เห็นเลยค่ะ อันนี้มุมบรรยากาศอยู่ในห้องนะคะ ต้องเปิดไฟไว้นะคะ เพื่อที่มันผ้าม่านก็ไม่มีปิด เอ้ย โอ๊ยโบดำไปตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่นะคะตามจริงโบเหลืองๆนะ แต่ถ้าสังเกตดีๆมันจะดำๆ นี่นะคะก็จะเป็นกระเป๋าเป้ค่ะ คือบางทีเราก็ชอบทำเงี้ย แบบตอนไปชนใช่ไหม ตอนไปบ้านแบบบ้านศรีราชาของเราเราก็ชอบเงี้ย แล้วพอเราเล่นโทรศัพท์แล้วเราก็ใส่เข้าไป แล้วก็เดินไป บางทีเราก็ยังทำงี้เลย เฮ้ย ไม่ใช่ใช่ บางที <coughs> วันนั้นอะถ้าอยู่บนรถอะ <coughs> เราทำงี้ใช่ไหม แล้วในเนี้ยเราก็จะมีสตางค์ แล้วก็แท็บเล็ต iPad แท็บเล็ต แล้วก็โทรศัพท์ <laughs> พูดผิดนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้นะ ของเรานะ เป็นส่วนตัวของเรานะคะ ก็จะมีเท่านี้นะ แล้วถ้าสมมติไปถึงเกาะ ไปถึงแบบที่เราอยากจะไปถึงอะ ที่เราไปอะใช่ไหม แล้วก็ห้อยอย่างเงี้ย เราบางทีเราก็ห้อยอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็อย่างเงี้ย แล้วพอเราเล่นถือเล่นโทรศัพท์ไปด้วย แล้วพอพ่อบอกไปซื้อนี่ไหม แล้วเราก็เก็บ ชุบ แต่เราถนัดข้างนี้มากกว่า ข้างนี้ถนัดนะ แต่ว่ามันต้องทำข้างนี้ เนี่ย เคยไปโรงเรียน เฮ้ย ถามได้เคยไปโรงเรียนหรือเปล่า ก็คือแบบไปโรงเรียนใช่ไหม แล้วเราจะเป็นกระเป๋าใหญ่ๆ แล้วมันหนักด้วยใช่ป่ะ แล้วเราก็ห้อยอย่างเงี้ย โคตรหนักอะ กระเป๋าใหญ่มาก แล้วก็เลยแบบต้องห้อยสองข้างนะคะ ห้อยแบบเนี้ย แล้วเราก็เนี่ยซิปมันจะอยู่ทางนี้เห็นไหม แล้วเราก็รูดแล้วเราก็ใส่ แล้วเราก็ปิด แล้วเราก็หยิบสตางค์ที่พ่อกับแม่ให้ ต้องใช้ห้ามใช้เกินงบนะคะ ส่วนใหญ่พ่อกับแม่ก็จะให้เป็นประมาณ ถ้าที่นั้นของมันไม่แพงก็100 บาท แต่ต้องเหลือ แต่ส่วนใหญ่ก็เราก็จะขอ200 บาท <laughs> เดี๋ยวเนี้ยมันไปทัศนศึกษาเลยค่ะ หรือไม่ก็ไปสถานที่ต่างๆนะ บังได้หรือไม่ไม่ได้ แบบนี้เราก็ชอบให้อย่างเงี้ย แต่ตอนไปทัศนศึกษาเราไม่ได้เอาไปนะคะ เพราะว่าเรารู้เลยแหละว่ามันเก็บไม่พอ นี่นะคะ อันนี้นะพ่อของเราแบบเอามาให้เฉยๆเลย แม่เราขายใน IG ในทางไลน์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้าใครได้เข้าไปนะคะ เขาก็จะมีกระเป๋าเป็นแบบหลากสีเลย แล้วเราก็ห้อย แล้วเราก็ไป แต่พ่อแล้วนะคะ จะแจกเด็กแบบเด็กที่เรารู้จักอะค่ะ อันละ1ใบ แต่ว่ามันเหลือ2ใบพอดีเลยค่ะ เราก็เลยขอสัก2ใบเลย นี่นะ ก็หมวกตรงนี้นะคะ ก็ทำอย่างนี้ได้ แล้วก็จะเห็นผมตรงนี้ด้วย น่ารักนะคะ แล้วก็มีเปียด้วยนะ เปีย สองข้าง เอาไหน อ้าว เอาอยู่นี่ <laughs> มาเห็นนะคะ โอเคค่ะ แล้วเวลาถ้าเราสะพายอ่ะ มันก็จะเป็นของเบบีแล้วอะ โอ๊ย สะพายไม่ถึง อย่างงั้นก็เลยต้องแบบ ให้แม่ช่วย เนี่ย แล้วก็แม่ก็เอาออกมาให้ แล้วเราก็สะพาย นี่ แบบนี้ค่ะ มันใบเล็กมากๆ แล้วคือเราไม่ถนัด คือเราชอบถนัดแบบนี้มากกว่า แต่ถ้าใบใหญ่ๆก็คือไม่ถนัด หรือไม่ <coughs> เราก็ทำนี้ ถ้าไปสถานที่แบบ อุ้ย มันยุ่งยากจังเลย แล้วเราก็สะพายไป เราใช้ใบนี้ไปค่ะ เราก็ไปแล้วเราก็ สมมุติกิน KFC ไม่หมดนะคะ ก็ ถ้าสมมุติอันนี้นะคะ เราก็สามารถ ใส่ขนมไปได้นะ แต่ว่าถ้าสมมติเรากิน KFC ไม่หมด แล้วเราใส่เข้าไปคือไม่ได้นะ มันเปื้อนค่ะ โอ้โห ใครส่งอะไรมาค่ะ ค่ะ สำหรับ part นี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย